คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยคนข้ามทางม้าลายแต่ปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาพุ่งชนนะครับชนตัวเนี่ยกระเด็นไปไกลถึงสิบเมตรเลยนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้คุณผู้ชมลองดูนะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ยรถคันหนึ่งเขาหยุดหมดแล้วอ่ะ
อืม
มีมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยแหละนะครับพุ่งชนเข้าไปอย่างจัง ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหน้าสถานปฏิบัติธรรมเสถียรธรรมสถานถนนวัชรพลนะครับบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้เป็นรถจักรยานยนต์ขับพุ่งชนคนเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายตัวนี้กระเด็นไปไกลเกือบสิบเมตรเลยนะครับ
ค่ะ
คนข้ามนี่บาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนช่วงเกือบเกือบ ทุ่มหนึ่งของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับ แล้วในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีเขาก็เดินข้ามทางม้าลายตรงเส้นเนี้ยถนนวัชรพล ก็จะข้ามไปฝั่งตรงด้านหน้าเสถียรธรรมสถาน ในระหว่างที่เดินข้ามครับชายคนนี้เขามองด้านขวาเป็นระยะระยะนะ
อืม
เห็นจากในภาพอะครับคือระวังตัวเองอยู่แล้วแต่ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ขับเข้ามาชนทั้งๆที่รถคันอื่นคุณผู้ชมจะเห็นเขาจอดรอให้ข้าม
ค่ะ ใช่
เนี่ย แล้วรถจักรยานยนต์ชนเข้าไปเนี่ยนะครับตัวคนเจ็บนี่ลอยไปไกลเลยขณะเดียวกันมันมีภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าหลังจากเกิดเรื่องคนเจ็บนี่นอนแน่นิ่งไป
ค่ะ
พยายามที่จะขยับตัวแต่ก็ขยับไม่ได้ ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับพยุงตัวเองขึ้นมาแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยไปหลบข้างทางแล้วก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลทีนี้ทีมข่าวเขาไปพูดคุยกับญาติของคนเจ็บให้ข้อมูลแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุน้องชายเนี่ยเลิกงานกำลังจะไปรับภรรยากับลูกหลังจากออกออฟฟิศในย่านนั้นก็เดินมาที่บริเวณตรงเนี้ยด้านหน้าเสถียรธรรมสถาน
อืม
ก็จะข้ามไปฝั่งด้านหน้าเพื่อเรียกแท็กซี่แต่มาเจอเอ่อมาประสบอุบัติเหตุเสียก่อนนะครับในจังหวะที่ข้ามทางม้าลายอาการนี่สาหัสเลยนะครับตัวน้องชายเนี่ยถูกส่งไปห้อง ไอ ซี ยู เพราะว่ากระดูกซี่โครงหักม้ามแตกคุณหมอต้องผ่าตัด เอาม้ามออกไป
โอ้โฮ
ตอนนี้ดูอาการอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
ส่วนคู่กรณีก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับเห็นว่าไปพบกับทางตำรวจสน.คันนายาวซึ่งตำรวจพิจารณาแล้วเห็นว่าชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ประมาทครับซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเป็นความประมาทเหมือนกันเบื้องต้นก็มีการลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทางญาติของคนเจ็บบอกด้วยว่าอยากจะให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชายเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าน้องชายไม่ใช่รายแรกไง
อืม
ที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ในตอนที่ข้ามทางม้าลายอ่ะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอยากให้ทุกคนเนี่ยเคารพกฎ จราจร ทีนี้ผู้สื่อข่าวครับ ลงไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งนะครับตรงเส้นวัชรพล ทางข้ามทางม้าลายตรงจุดนี้โอ้ยคนใช้รถใช้ถนนแถวนั้นเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
อืม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ค่ะ อยากให้มีสัญญาณไฟจราจรบอกก็จะดีมากเลยครับ เวลาข้ามถนนเนี่ยครับ อยากให้ติดไฟทางข้ามทางม้าลายแบบสัญญาณที่กดแล้วก็ให้เป็นไฟแดงครับผม ก็อยากให้หน่วยงานรัฐมาดูตรงนี้มากครับ เพราะว่ามันก็เป็นทางคนข้ามที่มันไม่มีสัญญาณอะไรเลยครับวัดดวงเอาครับ
ก็บ่อยเหมือนกันละจ้ะพอมันทางมันสี่เลน
ครับ
ไม่มีไฟแดงไฟเขียว
ครับแต่เห็นล่าสุดวันที่สิบเก้ามี เอ่อชายอายุประมาณห้าสิบโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน อันนี้ป้าพอทราบไหม
อ๋อก็นิดหน่อยอ่ะจ้ะ ก็มันก็อันตรายเหมือนกันนะจ๊ะอยากให้มีไฟแดงเหมือนกันน่ะ
ครับคนข้ามจะได้ข้ามสะดวกสะดวก
จ้ะ จ้ะ
คือมันเป็นสี่เลนนะคุณผู้ชมแล้วมันเป็นเลนสวนกันด้วยอ่ะ
ค่ะ
จังหวะข้ามบางที คือคนข้ามระวังแล้วนะแต่ว่ารถบางคันมันไม่หยุดให้อะครับ
อืม ใช่
เออ
แล้วในภาพเนี่ยคือจุดที่รถหยุดให้คือสองเลนซ้ายใช่ไหมเลนซ้ายกับเลนกลาง
ใช่
แต่เลนขวาเนี่ยคือไม่หยุด ปกติแล้วเวลาข้ามถนนแบบนี้ถ้าคนจอดรถแล้วหยุดให้
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยถึงขั้นต้องเปิดไฟฉุกเฉินบอกเลยนะ
เออ
บอกไอ้รถข้างหลังที่มันวิ่งมาว่ากำลังมีคนเดินข้ามถนนอยู่อ่ะ
เออแต่ว่านี่จะจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าตัวที่ชนก็คือขี่รถจักรยานยนต์ไงมาขวาอีกทีนึงอ่ะ
เออ เออ ค่ะ
เออ
เนี่ย ก็อ่ะสาหัสเลยนะคะเหตุการณ์นี้ใช่ค่ะ
เร่งแก้ไขเดี๋ยวไปติดไฟจราจรนะครับ
อืมเอา